สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้รินรดาพาโชค รดาพารวย หวยนาคี ก็มีแนวสิบอกพ่อแม่พี่น้องสิบอกให้ฟังเนาะพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ ปู่กับเพิ่นก็มาเว้าตอนค่ำ หมดมื้อเพิ่นก็บ่เว้าแม่พี่น้องเพิ่นก็มาเว้าตอนค่ำระดาก็ลงให้บ่ทันเนาะค่ะเนาะก็ได้ลงเลขแต่ที่เลขที่เห็น บ่ได้ลงเลขที่ ปู่เพิ่นเว้าเนาะเพิ่นมาเว้าตอนเย็นเนาะ ลงให้บ่ทัน ก็ออกพี่น้องเอ้ย สร้างเสียโป่งก็ได้กันทุกคนอยู่นี่เนาะค่ะเนาะแต่ว่ามื้อนี้ยังอยู่เด้อค่ะเด้อเลขตัวนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อค่ะ
เท่าไหร่ว่าซั่นเพิ่นว่า กับโนด6 เมตรว่าซั่น
อืม
6 เมตรมัน12 ศอกตัวว่าซั่น12 ศอกว่าซั่น ก็เพิ่นคิดว่า6 เมตรมันสิต่ำแท้ว่าซั่น เขาว่า เท่าไหร่20 เมตรบ่โอ้ย20 เมตรมันสิต่ำเหิงเส้นพุ่นว่าซั่นดอก มันเป็นเส้นมันบ่แม่นดอกบ่ปานนั้นซับบ่ได้บ่นี่ว่าซั่นดอก มันก็สิ6 เมตร คือยายว่าว่าซั่นดอก6 เมตรกับ12 ศอกว่าซั่นดอก บัดนี้ก็เลยตื่นมาบัดฝันแบบบ่รู้นี่โอ้ยฝันไปเมืองผีพุ่นล่ะ บัดนั้นมีกลุ่มอันธพาล2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่ง12 คนเขาว่า กลุ่มนี้บักผายเป็นหัวหน้าเป็นลูกน้องบักผาย
อืม
ลูกน้องเขามันตายไปแล้วล่ะ <coughs> มันเป็นอันธพาลเป็น <coughs> มันควงได้12 คนบัดนี้ เห็นเขาละเด็กน้อย นำไป มันสินำอันธพาลมาหาลูกพี่พ่อเจ้าพ่อมันบักผาย คนบ้านนาดีนะไกลเป็นลูกน้องเขาเป็นนักเลงเก่า ฆ่าคนตายแล้วละ เขาคนเจ๊ง บัดนี้ก็ ไปเวลาไปพูดมันกอดคอดึงแขนเขาเขาก็ผลักออกมันก็บอกพ่อเจ้าพ่อมา พ่อไปสู้กับเขาอ่ะเอาสู้กับพยาน บาดนี้ก็เต้นกอดคอเขาก็แบกไปที่ละ แบกไว้น่ะแบกไว้ที่จับหัวทุบลงใต้ดินตาย ตายเพราะมันตายแล้วว่าจะได้ยางวนไปลองๆกับมันมาของเขาใกล้ๆกันนั่นล่ะ มันเพิ่นบาดนี้เพิ่นก็มันใจหาเขาเลย บาดนี้ก็บอกมันนั่งสั่งมันนั่งมันก็บ่นั่ง มันว่า บ่ปากแต่ห่างบ่เกี่ยวกับสอนผู้ใดสอนว่าซั่น ถึงแม้ว่า ท่านหลวงพ่อเป็นลูกพี่ผมก็ตามแต่เก่าว่าซั่น บ่ได้ อันนี้ปรากฏว่า ดาบวิวลงมาดาบไปสิล่ะ บักคมแดงสองนี่แหละเทสองบักคมแดงดามเป็นใหม่ๆ อันนี้ดาบกู ฟันมาเดียวสู้12 คนตายหมด สูงสองฟังกูได้สอนเขาไป บอกว่าบ่ให้เป็นอันธพาล โลกเปรตดี เขาห้ามเป็นอันธพาล เพราะว่ามันว่าบ่ได้เป็นอันธพาลเป็นเจ้าพ่ออันธพาลว่าซั่นโหใจกูตัวนี้ว่า ในดีดาบเด้ว่าซั่นดอกดาบฟันผู้ที่ฟันอยู่เพียคอสุสิขาดหมดว่าซั่นดอก บ่ย้าน เพราะว่าที่เขาเป็นลูกพี่มัน เป็นลูกพี่ชาตินี้ที่ป่าหาคนตายได้ พอ10 ปีบ่ สอนเลยก็บอกสอนบอกให้นั่งก็บ่นั่งก็ อยู่ไกลเติบอยู่จิ้วดาบไปตัดคอเบิ่งตัดคอปัด ทั้ง12คน มาเนี่ย เอ้า คอ ผีบ่มีเลือดตัวดิว่าซั่นว่าน่ะ ตัดออกบ่มีเลือดเลยตัดคอออกบ่มีเลือด บาดนี้ เลยเอามันรู้จักว่ามันตายแล้วยางออกไปบาดนี้ยายนึงบาดนี้ โอ้หายทีนี้ ญาติเป็ดแถวนี้ตีบ่ได้ว่าซั่นมันบังคับว่าซั่น มันตายแล้วพอดี เป็นโคโลกิริโยก็เลยว่าเอาดาบเนี่ยชี้ไปใส่เนี่ย บักนั่นเป็นลูกน้อง อาตมาว่าซั่นหรอก แต่ว่ามันฝ่าฝืนเลยหรอกไปแล้วเป็นลูกเป็นไฟขึ้นเลยไฟแดงแสงบ่แดงดิ ไฟแสงเขียว ข้างบนยุบยุบสิสู้ขึ้นเฉยๆนี่เพียงจัดเอาไปเอามาเบิดเดียวเบิด เบิดจบนั่น นี่แหละคนไปสร้างบาปกรรมอันนี้ ไฟพลายกันว่าจะไหวเขาแต่ว่าเขาว่าไปซื้อว่าคุยเขาญาติแต่ว่าสิเป็นเลยใหม่เบิดบ่บ่ บาดนี้ยังซีอยู่ได้ว่าซั่น ยังซี โตอยู่ว่าซั่น ยายเพิ่นว่า แต่ว่าหังบ่ให้เพิ่นซุมนี้ว่าสี่ตัวก็เลยสั่งซุมสี่ตัวหั่นสอน เบิดสอนให้สร้างความดี ซุมสี่ตัวเซาเพราะว่าเป็นน้ำเจ้าพ่อบังคับว่าซั่น ก็จะเห็นว่าซั่นบ้านนั่นบ้านบ่น้อยเด้หลาย บ้านใหญ่ ไปเบิ่งละทางเลิกๆดอก แต่ว่าเมืองผีคักละ เมืองผีคักเพราะว่ามีแต่ผีเด้ โอ้ไม่ได้ไปสอนฮอด เมืองผีว่าสิเขาก็ฟังอยู่สี่โตหั่นฟังอยู่ มีแต่เสมอกันสี่โตเสมอกัน จังว่า12ตัวนี่เรียบเบิด มันบอกว่าฟังเด้ มันอยู่กับเจ้าพ่อเด้เขามีแต่ เด็กน้อย15 16 ปีแล้วพวกยงแต่บักผายเนี่ยมันก็สิ ว่าสิบ่60กว่าแล้วบ่ จะโดนแล้วแต่ว่ามันตายได้10 ปีนี่ละที่บ่ถึง10 ปี ฟันคอขาดเบิด ก็เลยว่าห่วย ผี คอขาดผีบ่มีเลือดตัวดิว่าจัดวายน่ะ ก็เลย ที่ดาบใจเป็นไฟมาได้กันไหมเบิด ไฟพาอะไรกันไหมเบิด โอ้โหชนะแล้วว่าจะดอกก็เลยเท่านั้นล่ะ แปลกอยู่เด้ ฝันเนี่ย แต่ว่าอย่างอื่นก็บ่เว้าดอก
จ้ะ
มันใหญ่ลื่น โลกมนุษย์ <laughs> เขาให้ว่าให้ใหญ่ลื่นโลกมนุษย์เด้เขาเอิ้นชื่อเฮา ใหญ่ลื่นโลกมนุษย์ก็เลยบ่เว้าเว้าบ่ได้ โอ้ โอ้เอาการเถอะเลยเมื่อคืนเนี่ย ตั้งแต่ก็สิพายเขาเลยแต่ว่าใจแข็งตึกขึ้นทันทีเลย พอได้ โยกมือขึ้น ดาบกายสิทธิ์ตรงมาสิมือเลยบ่ย่านเลยมันทื่อจานขึ้นทันที แต่ว่าดาบก็สั่งทำเลย โอ้ ตื่นเต้นจังเลยเมื่อคืนนี่ โธ่ไปจะพุทธพืชแท้ <laughs> เพราะว่าเมื่อคืนบ่ได้นอนบ่ได้มันร้อนหลาย ออกไปนั่งแล้วเพิ่นเราก็ มาสมาธิอยู่นี่ยุงว่าซั่นคันที่กลางมุ้งก็ร้อน
พัดลมเดี๋ยวปู่
<laughs> มันบ่มีไฟเป็นน้ำหม้อ
ไปเบิ่งให้เราไหม
มันเป็นน้ำหม้อ
อ๋อ
หม้อช่วงนี้หม้อบ่มียี่ห้อ ยี่ห้อตัว อันนี้เนาะอันนี้ก็ บวก มาใส่อันนี้รอบจาก ในห้องแผงเดียวกัน
อืม
ทั้งนี้เราว่างธรรมดามันก็สิห้องบวกของลบอยู่สิ มันขวบอยู่สิค่อยถือกันอันนี้เราใช้แผงเดียวกันพี่ละเอ๊ะเป็นน้ำหม้อเว้ยว่าซั่นดอก
แม่นมันเป็นดูแล้ว
บ่มีไฟ
จ้ะ
ไฟบ่มี ไฟบ่เข้าบ่ก็บ่เข้าตัว มันบวก อยู่แผงเดียวอยู่ห้องเดียวกัน ลบก็อยู่ห้องเดียวกันบวกกับเราอยู่ห้องเดียวกันบาดนี้ธรรมดามันก็เฮ็ดสะพานไฟทั้งนอกกันบ่ล่ะ
ค่ะ
ขวาอยู่นี่ขวาอยู่นี่เด้อันนี้ขวาอยู่ข้างเดียวกันอย่างนี้จ้ะมันไม่ได้เดินยาวเนี่ย
อืม เดี๋ยวสิได้เบิ่งใหม่อยู่ปู่มื้อนี้จังเบิ่งใหม่
โอ้บาดนี้บ่ มันเพราะมันบ่เข้าเด้มันคนละเรื่องกันนี่ว่า
มันคือพังมันคือเสียดูแท้เนาะหลายเทื่อแล้วนี่
สังเกตเบิ่ง เฮ็ดจะได้ก็ บ่ได้ จะได้ก็บ่ได้ดอก มีแต่บ่หลอกเปลี่ยนใหม่ซั่นล่ะ <laughs> ผู้เขาบ่รู้จักอันนี้แม่นแน่นอนเลย ไฟเฮาเอา อันนั้นไฟบวกลบเคลียร์กันตัวอยู่ แต่ว่า บ่ถูก หม้อค่อยบ่ถูก เป็นระบ่ก็เลย บ่เดาแต่ว่ากามานั่งอยู่นี่ประมาณ3 ทุ่ม นั่งอยู่นี่ บ่กางมุกก็บ่ได้กางโกนก็บ่ได้ฮ้อน คันสิ หายากันยุงกัน ก็จักอยู่ไสบ่ไม่บ่ได้ว่า ก็เลยบ่บอก จนกว่า แล้วแล้วก็เข้าไปนอน นอนก็พอเย็นๆได้จักหน่อย3 ทุ่มกว่าสิเย็นๆอดเอา ก็เลยดี